เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย โหขนลุก สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะ วันนี้อยู่ในเกม Friday Night Funkin' วี เอส กับ Tails.exe กันนะครับ เอาละสิครับ นอกจากจะมี Sonic.exe แล้วนะฮะ คราวนี้เรามาเจอกับเจ้า Tails.exe กันนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ เสียง intro นี่แบบเพลงเพราะดีนะพี่ชอบนะเอ้ยชอบตั้งแต่หน้า intro ละ ถ้าเราพร้อมแล้วเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมให้กำลังใจพี่ด้วยการกดไลค์กับคลิปด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดอัปเดตต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้เราไปเริ่มกันเลยอ่ามา เฮ้ยทำหน้าจอแบบ Sonic.exe เลยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ Story Mode กันเลยนะครับ ถ้าเราพร้อมแล้วเรามาอยู่กันที่วีคที่หนึ่งของเขากันเลยนะฮะ แล้วมันมีเพลงโบนัสด้วยเหรอ เอาอะถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะฮะ ไป มา เฮ้ย เฮ้ย ทำดีจัง เออ เจ้า Tails มาแล้วนะฮะ เฮ้ย บอยเฟนมีโยนไม้ด้วย มา น้ำตาน้องเขาจะร้องไห้อะนะ ใช่ไหมเออ เพลงออกแนวเศร้าๆนะ ใช่ไหมเออเฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย โหขนลุก เฮ้ย มาแล้ว Tails EXE นะฮะ มันต้องอย่างนี้ เออ ลูกศรสีดำพี่กดแล้วมันไม่เป็นอะไรนะฮะ แสดงว่าต้องกด ไม่รู้ว่าถ้าเกิดไม่กดเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวไปดูท้ายคลิปนะฮะ ถ้าเกิดเราไม่กดปุ่มสีดำจะเป็นยังไงนะ อันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันก่อน อ่า จบเพลงก่อนมาถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะ เออ เข้าใจทำ จากปกติเปลี่ยนมาเป็น อี เอ็กซ์ อี นะฮะ เฮ้ย ให้กลิ่นอายของ mod Sonic มาก เพลงนี้เพราะนะ โอ้โห เมื่อกี้แอบยากนะเนี่ย แต่ว่ายังได้อยู่ได้อยู่ เอาอะ
Three, two, one, go!
เพลงที่สองนะครับ เฮ้ย เพลงดี มา เออ ชอบความโยนไมค์ของบอยเฟรนเข้าใจทำ <laughs> เออ ได้ได้มา มา เฮ้ย เพลงดีนะเอาจริงๆ ใช้ได้เลย Yeah. เออ สวยงามมาก มา เพลงต่อไป
Three, two, one,
เฮ้ย เอาจริงเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เจ๋งเจ๋ง อย่างเท่ มา เอาว่ะ อย่างชอบ เพลินๆไป ที่ชอบที่เขาทำออกแบบดีไซน์แล้วก็เพลงแล้วก็หลายๆอย่างนะทำได้ดีมากเลย ดูฉากด้านหลังดิ โอ้โห อย่างกับอยู่ในพายุเลยนะ มา เออ เฮ้ย เปลี่ยนเป็น Tails เออ ได้อยู่ได้อยู่มา เออมาเป็นคู่แล้วคราวนี้ ลุม boyfriend นะ boyfriend บอกบายันครับ มาดิครับมา คิดว่า tag team แล้วเราจะกลัวเหรอ เอาจริงๆถ้าเจออย่างนี้พี่ก็วิ่งป่าราบไปละ <laughs> เออ ชอบการวางลูกศรของเขานะท้าทายดี ไม่ยากเกินด้วย สนุกดีมา เออ อย่างเจ๋งสุดยอด งดงามมากเลยมดนี้ชอบนะ เอาละในส่วนต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูเพลงนี้กันนะฮะ Octane ดูซิว่าเป็นยังไง Skyway Octane เหรอเฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อนี่มันมีมที่เขาบอกว่า Tails กินฮอทดอกแล้วมันสำลักนี่วะ ใช่ไหม สำลัก chili dog <laughs> คิดได้ไง เนี่ยเนี่ยสำลักเห็นไหม ไอออกมา เอาอ่ะ เออ เออมา Yeah เอาว่ะ มันมันไป อย่างชอบเลยนะ เพลงนี้ก็เพลง Sonic Sonic มา Yeah สวยงาม อ่าสำหรับเพลงโบนัสก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะ เป็นการเอาตัวละคร Tails ตอนสำลักฮอทดอกมาทำให้ทุกคนได้ดูกันนะว่าเป็นยังไงนะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะว่าถ้าเกิดเราไม่กดปุ่มสีดำเนี่ยมันจะเป็นยังไง แล้วก็ถ้าเกิดเราตายเนี่ยเป็นยังไงนะฮะ มาถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย เดี๋ยวลองไม่กดปุ่มสีดำดูนะฮะ เอื้อตายเลย <laughs> อ่ะก็ให้ดูฉากตายพร้อมกับไม่กดปุ่มสีดำพร้อมๆกันนะฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เอาละครับทุกคนเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ mod วี เอส กับ Tails Doll ในเวอร์ชัน .exe ของเขานะฮะ ก็ถือว่ามีอีกอารมณ์หนึ่งที่ให้กลิ่นอายของ mod Sonic ดีนะ ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็สนุกดีนะฮะ มีเพลงที่เพราะดีด้วย แล้วก็มีให้เล่นถึง สี่ เพลงเลยนะฮะหลอนๆกันไปนะเจ้า Tails เอ้าขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการรับชมนะฮะ อย่าลืมให้กำลังใจพี่ด้วยการกดไลค์กับคลิปด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดอัปเดตต่อไปนะสำหรับคลิปนี้พี่พล AlmondBON ขอลาไปก่อนครับ ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะ และเดี๋ยวเจอกันที่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ